ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมาพบกับ รถรุ่นใหม่ของค่าย PEUGEOT ครับนั่นก็คือ PEUGEOT สามศูนย์ศูนย์แปด ครับ เรามาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรใหม่ๆกันบ้างครับ ครับสำหรับตัว PEUGEOT สามศูนย์ศูนย์แปด ใหม่ ตัวนี้จะเป็น เอส ยู วี ครับซึ่งเป็นรถที่มีหน้าตาโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้นครับ โดยสังเกตได้จากตัวกระจังหน้าครับจะเป็นกระจังหน้าไม่มีกรอบแล้วครับตัวนี้ก็เป็น ตัว เอกลักษณ์ของตัว PEUGEOT ครับแล้วก็ในส่วนของไฟ Daytime ครับจะเป็น Full แอล อี ดี ครับซึ่งจะเป็นลาดลงมาคล้ายๆเขี้ยวสิงโตครับ ตัวนี้ก็มีความโดดเด่นเห็นได้ชัดเจนครับ สำหรับตัวไฟที่อยู่ใต้ไฟหน้าครับก็จะเป็น ไฟที่ใช้เป็นไฟตัดหมอกได้ในตัวครับเมื่อผู้ขับขี่เปิดไฟตัดหมอกหลังครับไฟหน้าก็จะปิดอัตโนมัติด้วยระดับความเข้มของแสงที่ต่ำกว่าปกติครับ โดยจะขนาบข้างด้วยไฟ Daytime Running Light ครับซึ่งจะคล้ายๆเขี้ยวสิงโตครับ โดยมีการเพิ่มความสปอร์ตด้วยช่องดักลมตรงสีดำบนกันชนหน้าด้วยครับ ตรงฝา ปลายของฝากระโปรงครับก็จะมีตัวนูนของรุ่น สามศูนย์ศูนย์แปด ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนครับ เรามาดูส่วนด้านท้ายกันบ้างครับโดย ท้ายรถนี่เราจะเห็นไฟท้ายที่เป็น Full แอล อี ดี ด้วยเช่นกันครับโดย จะเป็นไฟที่ดูเหมือนกับกรงเล็บสิงโตที่ดูทรงพลังครับไฟเลี้ยวก็จะเป็น ไฟที่ ไล่ระดับครับ ตัวครอบ ไฟท้ายก็จะเป็นตัว ตัวครอบแผงไฟท้ายทั้งหมดจะเป็นกระจกรมดำครับซึ่งยาวจดตัวถังทั้งสองฝั่งครับซึ่ง จะทำให้รถดูกว้างขึ้นครับเมื่อมองจากทางด้านหลังครับ ครับสำหรับในส่วนของตัวแผงคอนโซลก็มีการออกแบบให้ดูมีมิติ ครับ ในส่วนของตัวจอ กลางก็จะเป็นจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วครับ ในส่วนของตัวแผงหน้าปัดครับก็จะเป็น ตัวจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับซึ่งสามารถที่จะปรับได้หลายรูปแบบครับเพื่อแสดงผลตามที่เราต้องการครับแล้วก็ ในส่วนของพวกปุ่มกดก็จะเป็นปุ่ม ที่ใช้งานได้ ง่ายครับ ส่วนตัวเกียร์ก็ อยู่ตรง ทางด้านหน้าครับทำให้พื้นที่ ของ กล่องที่อยู่กลางเบาะเนี่ยมีพื้นที่มากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยครับ ในส่วนของด้านหน้ากล่องเก็บของก็จะมี ที่วางแก้วใหญ่ๆเอาไว้ใช้งานด้วยครับ ครับเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังครับมี เส้นที่เกิดจากการตัดเย็บให้ดูเป็น ริ้วเป็นหลอดครับ สำหรับในส่วนของเบาะนั่งด้านหลังก็ มีพนักพิงศีรษะสำหรับ ผู้โดยสารสามท่านครับแล้วก็ ตรงกลางก็จะ เป็น พนักพิงวางแขนที่อยู่ในระดับสูงครับวางแขนแล้วไม่เมื่อยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถสไตล์ เอส ยู วี ครับเบาะนั่งต้องพับได้ครับ พับมาก็จะได้เบาะนั่งแบบเรียบๆครับ ครับเมื่อพับเบาะลงมาก็จะได้เป็นพื้นเบาะที่เรียบสำหรับวางสัมภาระชิ้นใหญ่ๆห้องเก็บของ สามารถที่จะเพิ่มขนาดความกว้างได้ครับเมื่อทำการพับเบาะ พับพนักพิงเบาะคู่หลังลงไปครับตัวนี้ก็จะได้พื้นที่ เก็บของเก็บสัมภาระเยอะๆครับไว้รองรับการเดินทางครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์ที่วางอยู่ใน PEUGEOT สามศูนย์ศูนย์แปด ครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียงสี่สูบ หนึ่งจุดหก ลิตรครับเป็นเครื่องยนต์ twin scroll เทอร์โบครับ โดยจะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้าครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรครับซึ่งเป็นกำลังที่สูงสุด เมื่อเทียบกับรถยนต์ในกลุ่มเดียวกันครับโดยระบบส่งกำลังก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับแบบ Electric Impulse ขับเคลื่อนล้อหน้าครับ โดยมี Advanced Grip Control ครับก็เลือกได้ ห้า โหมดในการขับขี่ก็คือ Normal Snow Mud Sand แล้วก็ อี เอส พี Off ครับ ก็เป็น ขุมพลังที่สามารถพาตัวถังขนาดนี้ไป ท่องเที่ยวเดินทางได้อย่างสบายๆครับผ่านได้ในทุกสภาวะของพื้นที่ครับ